Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Time to Play เล่นให้เป็นเรื่องกับผม นายโปจิทักษพลศรีวชิราวัฒน์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Time to Play เล่นให้เป็นเรื่อง พอดแคสต์ที่จะพูดถึง เอ ซี จี Animation Comic แล้วก็เกม กับผม นายโปจิทักษพลศรีวชิราวัฒน์สำหรับวันนี้เรามาเจอกันเป็นครั้งแรก ยังไงก็ตามขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เรื่องราวที่ซ่อนอยู่ใน pop culture ที่เราซึมซับมาตั้งแต่เด็ก มันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในนั้นเยอะเลย ถ้าเกิดว่าคุณ get เราคือเพื่อนกันสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ Gundam นะ Gundam แอนิเมชันที่มาจากญี่ปุ่น ที่หลายๆคนเนี่ยก็คงจะหลงไหลในหุ่นยนต์ World Set โลกของสงคราม การเมือง และความขัดแย้งของมนุษยชาติ รวมไปถึงซื้อกันพลามาประกอบเต็มบ้านเลยนะฮะ หรือไม่ก็ซื้อมาดองเอาไว้ยังไม่ประกอบสักที Gundam เนี่ยฉายครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เป็นแอนิเมชันหุ่นยนต์ที่ว่าด้วยความขัดแย้งของผู้ตั้งรกรากในอวกาศที่เรียกว่า Space Noid ก่อตั้งมาเป็นอาณาจักรซีออน พยายามปลดแอกปกครองตัวเอง และชาวโลกหรือ Earth Noid ที่รวมตัวกันจัดตั้งเป็นสหพันธ์ หรือเรียกว่า Earth Federation เพื่อพยายามปราบกบฏนั่นเอง เรื่องราวการต่อสู้ที่ออกมาหลายภาคต่อหลายภาค จนวันนี้นะครับก็ผ่านมายาวกว่า สามสิบ ปีแล้วก็ยังมีซีรีส์ใหม่ๆออกมาให้เราได้รับชมกัน โดย Gundam เองเนี่ยตั้งแต่เดิมก็ไม่เรียกว่าเป็นแอนิเมชันที่ฮิตติดลมบนสักเท่าไหร่นะฮะ จริงๆแล้วก็โดนตัดจบซะด้วย แต่ด้วยเสน่ห์ของการดำเนินเรื่องที่แตกต่างจากแอนิเมชันหุ่นยนต์ในยุคนั้นทำให้กลายมาเป็นตำนานถึงปัจจุบันอ๋อแล้วก็เพราะว่าบริษัทบันไดสปอนเซอร์เนี่ยขายของเล่นได้มหาศาลด้วยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ดันต่อดันต่อมา จากแอนิเมชันในยุคนั้นนะครับ ที่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของหุ่นยนต์เนี่ย มันมักจะมาสเกลแบบพลังเวอร์วังอลังการมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบเบ่งพลังยักษ์แล้วก็ปล่อยพลังออกไปนะฮะ ใช้ความบ้าเลือด ใช้พลังทุ่มใส่กัน ตุ้มชนะแบบ super robot แต่สำหรับ Gundam ครับ กลับนำเสนอด้วยเนื้อเรื่อง และการรบที่ดูเป็นยุทธวิธี มากกว่าเบ่งพลังใส่กัน ทั้งดีไซน์หุ่นยนต์ที่ดูเป็นการทหารมากกว่า เกิดเป็นรูปแบบอนิเมะที่เรียกว่า Real Robot ขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งความ real ของมันเองเนี่ยแหละที่จุดประกายให้กับเราทำให้เรานะฮะเชื่อได้ว่า Gundam เนี่ยอาจจะเป็นอนาคตที่สามารถเกิดขึ้นจริงได้ ดังนั้นนะครับ วันนี้เรามาดูทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ต่างๆกันดีกว่า ที่เกี่ยวข้องกับ Gundam ว่ามันสามารถเป็นจริงในอนาคตได้ไหม ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วนะครับ สวมหมวกนักบิน คาดเข็มขัด แล้วออกทะยานไปพร้อมกัน อย่างที่บอกไปนะครับว่าธีมหลักของ Gundam หลายๆภาคเนี่ยก็คือการต่อสู้กันระหว่างชาวอวกาศแล้วก็ชาวโลกนั่นเอง สงครามเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้น เมื่อผู้อยู่อาศัยในอาณานิคมอวกาศร่วมตัวกันประท้วง การกดขี่ แล้วก็การขูดรีดจากคนบนโลก จนเกิดการก่อตั้งอาณาจักรซีออน เพื่อปลดแอกชาวอาณานิคมอวกาศ มาถึงตรงนี้นะครับ การที่จะตั้งอาณานิคมในอวกาศเนี่ยเป็นไปได้จริงหรือเปล่า เรามาดูกันนะครับ เพราะว่าในส่วนของการตั้งรกรากอาณานิคมเนี่ยจะประกอบไปด้วยสามเฟส เฟสแรกคือการสำรวจ การสำรวจเนี่ยจะส่งทีมบุกเบิกไปยังดินแดนที่ยังไม่มีการค้นพบ คิดถึงการที่ฝั่งยุโรปเนี่ยออกไปปักธงตามดินแดนต่างๆ พร้อมกับการป่าวประกาศว่าเนี่ยคือดินแดนของประเทศฉันนะ ซึ่งในเฟสนี้นะครับก็จะไปแค่ไปปักธงอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรต่อ แต่ถ้าเกิดว่ามีแผนที่จะไปตั้งรกราก ไปสร้างสิ่งก่อสร้าง พยายามที่จะยึดครองแล้วจะเข้าสู่เฟสต่อไปครับ นั่นก็คือการตั้งรกราก การสร้างเมืองหรือสร้างที่อยู่อาศัยแบบถาวร โดยใช้ทรัพยากรในพื้นที่ แต่ในเฟสนี้นะครับก็ยังต้องพึ่งพาการได้ทรัพยากรจากประเทศแม่อยู่ดี ยังไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยตัวของเขาเองได้ ยังต้องพึ่งพาประเทศเจ้าอาณานิคมอยู่ บ้างก็รอด บ้างก็ไม่รอดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขารอดเนี่ยจะเข้าสู่เฟสต่อไปสำหรับเฟสที่สามนี้ก็คือการตั้งอาณานิคม ซึ่งเฟสเนี้ยครับมันก็คือจุดประสงค์หลักในการตั้งอาณานิคมกันตั้งแต่แรกเลยนะฮะ นั่นก็คือการสร้างเมืองที่แข็งแกร่ง ระบบเศรษฐกิจที่สามารถหล่อเลี้ยงตัวเองได้ และแน่นอนครับ การนำทรัพยากรจากอาณานิคมกลับสู่ประเทศแม่ เช่นเดียวกันนะครับกับทางยุโรปที่มีการล่าอาณานิคมเพื่อเก็บเกี่ยวทรัพยากร ค้นหาเส้นทางการขนส่งใหม่ๆ รวมไปถึงเผยแพร่ศาสนานั่นเองครับสำหรับ Gundam นะครับ การที่มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะไปตั้งรกรากในอวกาศได้ นั่นก็คือการสร้างเฟสที่สาม และมีการจัดตั้งศักราชอวกาศ หรือที่เรียกว่า Universal Century แล้วก็นำทรัพยากรจากอวกาศกลับมายังโลก เพื่อหล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจ แต่ประวัติศาสตร์ก็ซ้ำรอยกันอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับยุคของอเมริกาเมื่อมีการประกาศเอกราช เมื่อชาวอวกาศโดนกดดันทั้งทางด้านภาษี และการส่งทรัพยากรกลับโลก เกิดความคิดที่จะเป็นเอกราช ปลดแอกตัวเองจากการควบคุมของรัฐบาลโลก ซึ่งจุดเริ่มต้นของสงครามที่จะดำเนินมาอย่างยาวนาน ก็มาจากแนวคิดนี้แหละครับ แต่มาว่ากันด้วยของ Space Colony กันดีกว่า เพราะว่าในเมื่อไปสร้างอาณานิคมอยู่บนอวกาศแล้ว ในเรื่อง Gundam นี้นะครับ Space Colony หรือวัตถุทรงกระบอกที่ลอยอยู่ในอวกาศ เป็นบ้านของผู้ตั้งรกรากในอวกาศได้อยู่อาศัยกัน หนึ่ง โคโลนีเท่ากับมหานครใหญ่ๆ หนึ่งเมืองเลยทีเดียว คำถามครับ แนวคิดเนี้ยเป็นไปได้หรือเปล่านะ คำตอบคือเป็นไปได้ครับ แนวคิดเรื่อง Space Colony เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า จากนวนิยายวิทยาศาสตร์เรื่อง The Brick Moon โดย Edward Everett Hale Hall <laughs> เราก็ search Google มาแล้วก็เจอเป็นชื่อนี้นะฮะ ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงยังไง ซึ่งเกิดขึ้นในปี หนึ่งแปดหกเก้า โดยในยุคนั้นเนี่ยวิทยาศาสตร์แล้วก็ดาราศาสตร์เนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่ายังเป็นเรื่องที่มีความก้าวหน้าไม่เท่ากับปัจจุบัน มีความเป็นวิทยาศาสตร์น้อยกว่า แล้วก็มีความเป็นแฟนตาซีมากกว่า เช่น บนดาวอังคารน่าจะมีคนป่าอาศัยอยู่อะไรประมาณนี้ แต่จากแนวคิดนั้นนะครับทำให้ Space Colony เนี่ยได้มีการอุบัติขึ้น ความใฝ่ฝันของมนุษย์ที่จะอาศัยอยู่บนฟากฟ้า จึงถูกหยิบยกมาวางไว้ในนวนิยายวิทยาศาสตร์หลายๆเรื่องเลยก็ว่าได้ ซึ่งไม่ใช่เป็นการตั้งรกรากบนดาวดวงอื่น แต่เป็นการตั้งรกรากในอวกาศที่แท้ทรู แม้ว่าจะเป็นนวนิยายวิทยาศาสตร์ แต่แนวคิดนี้กลับนำมาถกเถียงกันอย่างจริงจังในช่วงยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เองแหละครับ เมื่อสตีเฟน ฮอฟกิน นักฟิสิกส์อัจฉริยะผู้ล่วงลับไปแล้ว ทำนายถึงการล่มสลายของมนุษยชาติ และทางออกเดียวนั่นก็คือการตั้งอาณานิคมในอวกาศนั่นเอง ด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์อวกาศ และความทะเยอทะยานของมนุษยชาติที่ไปไกลกว่านั้น อีลอน มัสก์ตั้งเป้าจะเดินทางสู่ดาวอังคารในปี สองพันยี่สิบสาม และวางโปรเจกต์ระยะยาวในอีกไม่กี่ทศวรรษในการตั้งรกรากที่ดาวอังคาร แม้ว่าตอนนี้นะฮะยังไม่มีการสร้าง Space Colony ขนาดยักษ์ เป็นเมืองให้กับมนุษย์ได้อาศัยอยู่ แต่มนุษยชาติขณะนี้นะครับ ก็สร้างสถานีอวกาศไปปักธงเอาไว้แล้วถึง สิบ สถานีด้วยกัน แนวคิดนี้จึงเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนัก ก่อนที่เราจะเข้าสู่เฟสที่สองของการตั้งรกรากในอวกาศ และเมื่อพูดถึง Gundam ทุกคนก็คงจะต้องนึกถึง New Type ชิงชิง แล้วสามารถรู้อนาคตได้ รู้ว่าวิถีกระสุนจะมาทางไหน ซึ่งบุคคลเหล่านี้นะฮะ New Type มันจะเป็นบุคคลที่อาศัยอยู่ในอวกาศจนกระทั่งวันหนึ่งเขาวิวัฒนาการ แตกต่างจากมนุษย์ที่อาศัยอยู่บนโลก ทำให้มีความสามารถพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการเห็นหรือคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ ถ้าไม่นับเรื่องเสียงปัชวิงก่อนเห็นวิถีกระสุนนะฮะ แนวคิดของชาวอากาศที่กลายมาเป็น New Type เป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่แตกต่างจากชาวโลกเนี่ย เป็นไปได้จริงหรือเปล่า ความสามารถที่เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า หรือว่าสื่อสารกันได้ด้วยโทรจิตเนี่ยอาจจะดูเป็นนวนิยายไซไฟไปนิดนึงนะฮะ แต่ข้อเท็จจริงคือ สิ่งมีชีวิตมีการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นทั้งลดหรือว่าเพิ่มอวัยวะ การสร้างภูมิคุ้มกันบางอย่าง โดยเงื่อนไขคือต้องตัดขาดกันอย่างสมบูรณ์ ไม่มีการผสมกันระหว่างชาวโลกแล้วก็ชาวอวกาศเลย ซึ่งพิจารณาตามข้อเท็จจริงในเรื่อง Gundam ที่มีการปรากฏของ New Type ตามปีศักราชอวกาศหรือว่า Universal Century ที่ เจ็ดสิบเก้า ตกเฉลี่ยแล้วเนี่ย มนุษย์จะมีการเจริญพันธุ์อยู่ช่วงประมาณ ยี่สิบ ปี ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบจากในเรื่องแล้วเนี่ยมนุษย์ก็น่าจะผ่านช่วงของการผลัดเปลี่ยน generation มาประมาณ สามถึงสี่ generation เท่านั้น วิวัฒนาการของมนุษย์ที่ทำให้กลายมาเป็น New Type ในความเป็นจริงแล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ใช่ว่ามนุษย์จะไม่สามารถที่จะวิวัฒนาการตัวเองให้เข้ากับการใช้ชีวิตบนอวกาศได้ เมื่อพิจารณาจากมนุษย์นะครับ เมื่อ หกหมื่น ปีที่แล้วจากโฮโมเซเปียนสู่มนุษย์ในปัจจุบัน เราก็จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันอยู่ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับจำนวนเจเนอเรชันของมนุษย์ ก่อนที่เราจะวิวัฒนาการให้เข้ากับการใช้ชีวิตในอวกาศได้ แต่เรื่องของการวิวัฒนาการแล้วมีเสียงปัชวิง หรือว่าคุยกันด้วยโทรจิตได้เนี่ย อันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันในอนาคตนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ย้ายจาก Universal Century ไปที่ศักราชอวกาศอีกอันหนึ่ง นั่นก็คือ Cosmic Era กับ Gundam ภาค Seed นั่นเองครับ เป็นอีกหนึ่งภาคนะครับที่สร้างปรากฏการณ์ในยุคเฮเซ แล้วก็ดันให้แฟรนไชส์ Gundam กลับมาสู่ความรุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่ง สงครามระหว่างชาวอวกาศและชาวโลกยังคงดำเนินต่อไป แต่ชาวอวกาศในเรื่องนี้เป็นมนุษย์ดัดแปลงที่ถูกเรียกว่า Coordinator แล้วทำการดัดแปลงพันธุกรรมจนมนุษย์กลายเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ยิ่งกว่าเดิม คำถามครับ Coordinator เป็นไปได้หรือไม่ แม้ว่านามบัตรของบางท่านนะฮะอาจจะยังเขียนเอาไว้ว่าตำแหน่ง Coordinator แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะแตกต่างกันกับในเรื่อง Gundam Seed นะครับ อันนี้เข้าใจเพราะว่าตำแหน่งแรกที่ผมทำงานผมก็เป็น Coordinator เหมือนกันก็แบบ โอ้โห ดิฉันเป็น Co-อ เลยเนี่ย อ่ะ กลับมาที่เรื่องของ Coordinator กันบ้าง คำถาม Coordinator เป็นจริงได้หรือเปล่า ตอบสั้นๆครับว่าได้ แล้วก็มีการทดลองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกัน นักวิทยาศาสตร์ในมหาวิทยาลัยซุนยัตเซนประเทศจีน ได้เผยการทดลองเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของตัวอ่อนมนุษย์ โดยมีแนวโน้มที่จะคัดหรือว่าตัดทิ้งพันธุกรรมที่ต้องการได้ โดยใช้เทคนิคในการแก้ไขเซลล์สืบพันธุ์ ทำลายยีนที่ไม่ดี โดยทดลองกับยีนที่เป็นโรคโลหิต โดยเทคนิคนี้นะครับ ผลปรากฏว่าสามารถหยุดการเจริญเติบโตของยีนที่ต้องการได้ และการทดลองกับตัวอ่อน พบว่าตัวอ่อน ยี่สิบแปด จาก ห้าสิบสี่ ตัว ประสบความสำเร็จในการแก้ไขพันธุกรรม แม้ว่ายังมีข้อกังขาทางด้านผลลัพธ์และศีลธรรม แต่เท่ากับว่ามนุษยชาติ ก้าวเข้าไปอีกขั้นหนึ่งกับคำว่า Coordinator แหละครับ จาก Cosmic Era ตอนนี้เรากลับมาสู่จักรวาลที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี ไม่ใช่ศักราชอวกาศ แต่เป็นคริสตศักราช กับ Gundam ภาค Double O ภาคนี้นะครับเป็นภาคที่พระเอกเป็นแขก แล้วก็ Gundam สร้างที่กรุงเทพนั่นแหละครับ สงสัยใช่ไหมฮะ ใช่ครับพระเอกเป็นแขกครับ และ Gundam สร้างที่โคโลนีชื่อกรุงเทพครับ กรุงเทพแบบกรุงเทพ อย่างนั้นเลยนะฮะ ในภาคนี้เนี่ยจะกล่าวถึงองค์กรที่ชื่อว่า Celestial Being ที่ขับหุ่นรุ่นใหม่ล่าสุด ไร้เทียมทานที่เรียกว่า Gundam เข้าปราบปรามความขัดแย้งของสามขั้วอำนาจ ที่ถือครองแหล่งพลังงานไร้ขีดจำกัด แหล่งพลังงานที่ถือครองกันนั้น ไม่ใช่พลังงานนิวเคลียร์ หรือว่าเป็นสุลต่านบ่อน้ำมัน แต่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ที่เก็บเกี่ยวจากชั้นบรรยากาศ ส่งผ่านทางลิฟต์วงโคจร มายังประเทศหลักทั้งสามขั้วอำนาจนี้ ใน Gundam ภาคนี้ที่เกิดขึ้นในจักรวาลเดียวกับเรา เป็นภาคที่มีการอิงทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์มากที่สุด ประเด็นแรกคือ แล้วเป็นไปได้หรือเปล่าที่มนุษย์เนี่ยจะสามารถเก็บเกี่ยวพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้โดยตรง แล้วส่งกลับมายังโลก ขอเชิญทุกท่าน พบกับทฤษฎีที่เรียกว่า Dyson Sphere ไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่นนะครับ แต่เป็นทฤษฎีจากนักคณิตศาสตร์ฟิสิกส์ นามว่าฟรีแมนไดสัน โดยเขาได้คิดค้นทฤษฎี Dyson Sphere และมีการตีพิมพ์ลงในวารสารงานวิจัย ว่าด้วยระบบการดึงพลังงานจากแสงอาทิตย์จากนอกโลก โดยแนวคิดดั้งเดิมของ Dyson Sphere นะครับก็คือการนำสิ่งก่อสร้างระดับเมกะโปรเจกต์ครอบดวงอาทิตย์เอาไว้ เพื่อรับพลังงานจากดวงอาทิตย์โดยตรง แต่แนวคิดในการสร้างโครงสร้างขนาดยักษ์เพื่อครอบเอาไว้เนี่ยแม้กระทั่งไดสันเองก็กล่าวว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ แต่หนทางที่เป็นไปได้นั่นก็คือการสร้างวัตถุโคจรรอบดวงอาทิตย์ต่างหาก ซึ่งในเรื่อง Gundam Double O เนี่ยก็ใช้แนวคิดของ Dyson Sphere เนี่ย ในการที่จะเก็บเกี่ยวพลังงานแสงอาทิตย์มาอยู่ในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยเป็นการสร้างดาวเทียมจำนวนมาก เพื่อดึงพลังงานแสงอาทิตย์จากนอกชั้นบรรยากาศ และส่งพลังงานแบบไร้สายแบบเดียวกับที่เราชาร์จมือถือแบบ wireless ที่เราใช้งานอยู่เนี่ยแหละครับ กรณีที่ดาวเทียมรับพลังงานพังลงก็สามารถที่จะสร้างตัวใหม่ขึ้นไปทดแทนได้ทำให้แนวคิดนี้ดูเป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็เป็นไปได้มากที่สุด โดย Gundam ในภาคนี้จะทำการส่งพลังงานผ่านลิฟต์วงโคจร ที่ได้รับพลังงานจากดาวเทียมโดยตรง โดยแนวคิดของลิฟต์วงโคจรไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ แนวคิดนี้ถูกเสนอมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเก้าห้า โดยคอนสแตนติน โซคอฟสกี้ นักวิทยาศาสตร์อวกาศชาวรัสเซีย โดยมีการต่อยอดทฤษฎีดังกล่าวมาเรื่อยๆ แนวคิดก็คือการสร้างโครงสร้างต่อเนื่องจากบนผิวโลก ขึ้นไปยังวงโคจรค้างฟ้า สถานที่ที่ดาวเทียมส่วนใหญ่วิ่งโคจรตามโลกนั่นแหละครับ แล้วก็สร้างออกไปอย่างต่อเนื่อง โดยมีตุ้มถ่วงน้ำหนักที่ปลายอีกด้าน เพื่อให้เกิดแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง จากการหมุนรอบตัวของโลก โดยทำเลการตั้งโครงสร้างนั้นจะต้องอยู่บริเวณเส้นสูงสุดเท่านั้น แต่แนวคิดนี้ครับ หลังจากที่มันเป็นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ แต่มันก็ถูกทำให้แพร่หลายจากนวนิยายวิทยาศาสตร์ของอาร์เธอร์ซีคลาร์กในเรื่อง The Fountain of Paradise ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด โดยเล่มนี้นะครับมีการแปลเป็นไทยในชื่อของสู่สวรรค์ โดยแนวคิดของลิฟต์วงโคจรนี้มีการถูกทดลองอย่างจริงจังในปี สองพันสิบแปด โดยทีมวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่น ได้มีการทดลองยิงแบบจำลองของลิฟต์วงโคจร โดยเป็นดาวเทียมจำลองขนาดเล็กสองดวง จำลองต้นทางแล้วก็ปลายทางเอาไว้ และทางญี่ปุ่นเองก็มีแผนที่จะสร้างลิฟต์วงโคจรให้เป็นจริงได้ในปี สองพันห้าสิบ ครับ แม้ว่า Gundam สำหรับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นอนิเมะที่ดูเพ้อฝัน ไม่น่าจะเป็นจริงได้ แต่ด้วยพื้นฐานการสร้างทฤษฎีวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่คอยไล่ตามความเป็นจริงนั้นทำให้โลกของ Gundam แอนิเมชันแนว Real Robot นี้ ดูจะเป็นอนาคตที่เกิดขึ้นได้จริงๆ มาถึงตรงนี้ อะไรนะครับ Beam Saber Lightsaber จะเป็นจริงได้ไหม <laughs> เอาไว้ว่าเป็นวาระในโอกาสต่อๆไปแล้วกันนะครับ ยังไงก็ตามก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่มาร่วมดำดิ่งกับเราใน Time to Play เล่นให้เป็นเรื่อง มาพบกันได้ทุกวันจันทร์ทาง Mission to Pluto Podcast นะครับ ยาวหน่อย แต่ถ้าเกิดทุกคนชอบ ผมก็ดีใจนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Time to Play เล่นให้เป็นเรื่อง